จ่ายเหี้ย
มันเปิดอยู่ในห้องครัวตัวหนึ่งกูชาร์จละเหี้ย
โอเค เออกูว่าชาร์จ
ถึงเวลาวะ
กูว่าชาร์จเหมือนกันเพื่อนกูวิ่งมาแล้ว
เปิดประตูเลยกูอยู่
แล้ว ยิงมันเพื่อนยิงมัน สวยสวยมีอีกปะ
ตายสองตายสองตายสอง
นี่กูนี่กู
เออตายสอง
ปิดตัว
เออน่าจะจากโอแก๊สมันยิงจาก scav
หน้ารถไฟปะวะเมื่อกี้เห็นมันวิ่ง
เฮ้ยเรารถไฟเรารถไฟวิ่ง
เอออาจจะ
ใช่ด้วยคิดด้วยนะ
ข้างล่างตัวนึง
เฮ้ยขึ้นรถไฟไปแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายแล้ว
ตายตาย
มีข้างบนด้วยนะ
ข้างบนวิ่งผ่านไปอ่ะ
เออเพื่อนมาแหละ
ใช่
ผมเน็ตซ้ายผมเน็ตซ้าย scav ใต้ scav ใต้นี่ ไม่ตาย อยู่ใน
เฮ้ย
เฮ้ย
ข้างหลังแคปข้างในเหรอ
บอกว่า
ไม่ใช่จากแคสไนนะที่ยิงเราไม่ใช่เสือคนนะ
ยิงจากไหนวะน่ะตัว
เฮ้ยเจ็บ
ผมเน็ตไปฝั่งนู้นนะ
ข้างล่างสองคนนี้เพื่อนใช่ไหม
เฮ้ย
นี่
ใช่ใช่
ตาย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 หนึ่งคนน่าจะเป็นมันนะวิ่งอ้อมไป
ว่ารั้วนอกฝั่งรั้วคอนสาม มันย่องอยู่ใต้รั้วเลย
ใต้รั้วคอนสาม
เฮ้ยไม่ฝั่งนี่เนี่ยตรงเนี้ย
ต้องกระโดดใช่ไหม
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไอเสือนี่กูนะ
โบทปะเออโอเคเกือบแล้วไอ้สัตว์
กู อยู่ไหนวะเฮียงง
มากูวิ่งชาร์จแม่ง
เออผมอธิบายไม่
ระเบิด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 
อุ้ย
เฮ้ยคุณเสือโทษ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 
ตายมันตายมันตายมันตาย
เออนั่นแหละผมบอกไม่ถูกว่ะไอ้เหี้ย
มีอีกปะวะ
มันฟันกูมันฟันกูตาย
Рыбы, конечно, вообще не мешало бы.
ฟันกูตายเลยโบท
อะไรของมึงวะเนี่ย มีคนในดอมนะ เฮียอะไรวะน่ะ
โอ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
มีคนโดนยิงตายตรงบันไดเหล็ก
เฮ้ยแล้วในป่าดอมสองในป่าดอมสอง ไอ้โบ๊ทมันอยู่ตรงป่าดอมสอง
เออรู้แล้ว
ใกล้ถังขยะ แตกป่ะน่ะ
มึงยิงมันดิ
กูยิงแล้วมันหลบไปถังขยะ
ตายมันตายตัวที่มาตัวที่วิ่งมาตาย
แอบพ่อ
เปลี่ยนปืนแป๊บ
ข้ามถนนแป๊บ
คือชั้นหนึ่งก่อนคือชั้นหนึ่งก่อน
โอ้ย ตายมันอยู่ตรงบันไดเหล็ก
มึงตายใช่ไหม
ตายตายมันอยู่บันไดเหล็ก
เออ raider จริงที่มึงเห็นน่ะถูกแล้ว
ไม่แต่อันนี้โคตรจริง ชื่อฟูจิ
ไม่ตายว่ะมันไม่ตายว่ะ หรือว่าตาย ตายว่ะหายไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูวิ่งล่อมันไปล่อมันมามันก็รีบเลย แม่งตรง
ตายมันตาย
โอเค
เฮ้ยมันอยู่ตรงห้องน้ำ เสือมันอยู่ตรงห้องน้ำ
เออ มึงเห็นมาแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตายตายตัวหนึ่ง
โอเคจาก บันไดเซเว่นอ่ะ ขึ้นชั้นสามนะบันไดกลาง
เออขึ้นมาขึ้นมากู เฮ้ยใครปาระเบิด
ใช่
คนปาระเบิดเสือปามาจากหน้าตึกมั้ง
ตรงกลาง ตรงกลางใครอ่ะมึงเหรอ
ไม่ใช่กูตรงกลางกู
เรดเดอร์เรดเดอร์
เฮ้ยมีอีกตัวนึงเสืออย่าโผล่
อ้าวกูตาย
ตรงกลางขึ้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่รู้โดนใครยิง
มึงโดนจากตรงกลางอะไรไอ้ที่โดนคน
ใช่โดนคน มันอยู่ชั้นสองเหรอ
เออไอ้เหี้ยน่าจะแฮก
ยิงจากข้างนอกมา มันไม่ได้ยิง
ไม่มันขึ้นบันไดมา
อ๋อเหรอ
แต่แฮกไอ้เหี้ย กูลงมานะ
PVP ลูก PVP ว่ะ
เฮ้ย
อ่ามาแล้ว
ชั้นหนึ่ง
ยิงใครกันอ่ะ
ไม่รู้ เสือกูอยู่ตรงบันไดกลางนะตรงบันไดกลางระหว่างขึ้นสามนะ
อยู่ชั้นสอง เออ นั่นน่ะเออแน่ใช่เลยสัตว์
เฮ้ยเสือ
โอ้ยโอ้โหมันสองทางเลย
โอ้
บันไดกลางตัวหนึ่งแล้วก็บันไดรถตัวหนึ่งชั้นสอง
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเพื่อน
เฮ้ยเอ้ยโดนบีบเลยสัตว์
ฮันแน่ฮันแน่ไม่ได้สัตว์อยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้ว
อันแน่ เราจะโยกไปยิงเลยกูเห็นแล้ว ที่ใช่แน่เลยเราจะโยกไปยิงมันไอสัตว์ยิงกูก่อนกูหลบไม่โดนเลยเพื่อนแม่งมาเลย
ตายสองละ มึงตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย
ตายหนึ่ง
ใส่ หลุมรัก เดี๋ยวสองตีนไหมที่
คนเดียวมันอ้อมไปเหี้ยมันอ้อมไปแอลไอสัตว์
เดียว
ตาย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 มันตาย
ปาระเบิด
ขึ้นบันไดกลาง ขึ้นสาม
อืม น่าจะแคปไปร้องแบบนี้วะ ว่าไม่ใช่สแคปแล้วล่ะขนาดนี้
ขึ้นมาเพื่อน
มีกระเป๋าปะ
ชั้นสาม
ขึ้นไป
อ้าฮะ
เนี่ยอย่างเยอะเลยอ่ะ เนี่ยดูก่อน ฮ่าฮ่า โอ้ยหลีกเกาะ M2 มึงยิงสักเกาะขาดเลยสัตว์เอ้ย
โทษทีไม่ได้เล็งหัวว่ะ มึงยิง raider มึงเล็งหัวปะล่ะมีเวลาเล็งหัวปะล่ะ มันอยู่กระจุกกันอย่างเงี้ย กูว่าตอนแรกกูก็กะจะยิงหัวแหละไอ้เหี้ย อุ้ย คีย์การ์ดดำ
เฮ้ยเฮ้ยยังไงอะ
ไม่รู้เท่าไหร่
มาดิ